เมื่อเราเลิกกับใครคนหนึ่งแล้วนะครับ หรือว่าความสัมพันธ์ ความรักของเราจบลงแล้ว ผมเชื่อว่าหลายๆคนยัง ที่จะชอบพูดว่า move on ไม่ได้ ก้าวข้ามผ่านไปยังไม่ได้ ยังทำ ครบ 1 เดือนทำใจ 1 ปี ผมว่าคงมีเยอะแยะนะครับ สำหรับผมเองผมอาจจะอยากจะแชร์เลยว่าถ้าเกิดรักครั้งนี้เราจบลงไปแล้ว และเราจะก้าวข้ามผ่านมันไปได้ไหม ผมจะมามองกับที่ตัวเองก่อนว่า เราทำเต็มที่กับรักครั้งนั้นหรือยัง ถ้าเกิดสมมุติผมทำเต็มที่แล้ว ผมดูแลเต็มที่แล้ว มีเวลาให้แล้ว ไม่ได้นอกใจ ทำทุกอย่างเต็มที่แล้ว เอาอกเอาใจพูดจาดี คือเรามามองที่ตัวเองก่อนว่าถ้าเราทำเต็มที่แล้ว แล้วความสัมพันธ์นั้นจบลง ผมว่าไม่ต้องโทษอะไรนะครับ ก็ถือว่าเราได้ทำเต็มที่แล้ว แล้วผมว่าความว่าเสียใจหรือว่ารู้สึกแย่มันจะน้อยลงไปเอง แล้ว เมื่อเจอกับพบรักครั้งใหม่ เราก็ต้องคิดเสมอว่า ถ้าเราอยากได้แฟนที่ดี เราจงเป็นคู่ชีวิตที่ดีให้เขาก่อน เราจงเป็นแฟนที่ดีให้เขาก่อน สมมุติถ้าเกิดเพื่อนๆอยากได้แฟนที่ดีแบบไหน เอาอกเอาใจดูแล ใช่ไหมครับ เพื่อนๆจงเป็นกลับให้เขา ผมว่าอันเนี้ยน่าจะเป็น ประสบการณ์นี้ผมว่าน่าจะพอช่วยอะไรเพื่อนๆได้บ้าง งั้นถามว่าจะ move on ยังไงดี ก็คิดเลยว่ารักครั้งที่ผ่านมาเนี่ยเราเต็มที่หรือยัง ถ้าเกิดเรายังไม่เต็มที่ เราดูว่าเรากลับไปเต็มที่เขาได้ไหม ทำในสิ่งที่เราไม่เคยทำได้ไหมนะครับ แต่ถ้าเกิดเราเต็มที่ไปแล้ว ผมว่าเพื่อนๆจริงๆ น่าจะไม่มีคำถามนี้แล้ว มันน่าจะน้อยมาก ตัดสินใจได้ง่ายมาก งั้นก็ฝากไว้ก็ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆ ผมนัท ถ้าคิดว่าดีก็ทำมันซะนะครับ